สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมโดยที่เราจะได้ไม่ต้องไปเหยียบไปปรับอะไรนะครับผม เหมาะกับคนที่จะเล่น take เดียวนะครับผม เอาไว้อัดจริงๆก็ได้หรือจะเอาไว้ซ้อมเล่นหรือจะเอาไปไลฟ์ก็ได้นะผมว่ามันดีมากเลยวิธีการนี้จะไม่ได้ใช้ฮาร์ดแวร์อื่นเพิ่มเลยจะไม่ได้ใช้ MIDI Interface อะไรอย่างนี้เพิ่มเลยครับผมอันดับแรก เราก็ต้องมี DAW โปรแกรมอัดใช่ไหมครับโปรแกรมอัดที่ใช้วันนี้คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Reaper นะครับเป็นโปรแกรมฟรี อีกอันหนึงก็คือเอฟเฟกต์เสียงกีตาร์ที่เราจะใช้นะครับผมใช้สิ่งที่เรียกว่า bias effect นะครับผมเพื่อนๆจะไปใช้ Neural DSP หรือว่า Guitar Rig หรือ Amplitube อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม อันดับแรก ลาก track เข้ามา track เพลงตัวอย่างที่เราจะใช้ในคลิปนี้ผมใช้เพลงพันทิปของโลโซเนี่ยนะครับผม เป็น backing track นะครับ ต่อมาเราก็ set up interface ของเราให้เรียบร้อย input ให้เรียบร้อยนะครับผม มอนิเตอร์เสียง clean ดู มันก็จะได้เสียง clean อย่างนี้ เป็นเสียง dry นะครับ ต่อมา เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า automation นะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้องมาเลือกเอฟเฟกต์ก่อนนะครับผมจะสาธิตโดยใช้เสียง2เสียงนะครับก็คือเสียง clean กับเสียงแตก เราก็มากดที่ตรงนี้ครับคำว่าเอฟเฟกต์ข้างๆเนี่ยแล้วเราก็เลือก VST ของเราที่เราจะใช้ในวันนี้เราใช้ bias effect นะครับ รอมันโหลด เสียงแรกที่ผมจะเซตเนี่ยเป็นเสียง clean นะครับ เอาอันนี้เลย default clean นะครับ จะมีคอรัสผสมด้วยนะ ต่อมาครับก็มา add เพิ่มตรงนี้ครับ เลือก bias effect อีกเหมือนเดิม ต่อมาเนี่ยผมจะเลือกเป็น USA Metal นะครับผมเกณฑ์มันจะได้ร็อกๆหน่อย สมมุติว่าพอใจกับเสียงนี้แล้วนะครับผม ต่อมาเราก็ต้องไปเซตสิ่งที่เรียกว่า Automation นะครับมากดที่ตรงนี้ครับคำว่า track envelope slash automation ครับกดเข้าไปหนึ่งที ในนี้มันก็จะไปดึง สิ่งที่ VST ตะกี้ เลือกไว้ในที่นี้คือ2อัน อันนี้คือเสียง clean ให้เพื่อนๆมาเลือกที่อันแรกครับ bypass อีกอันนึงก็เหมือนกันอีกอันนึงอันนี้จะเป็นเสียงแตกอันนี้ก็เลือก bypass นะครับติ๊กข้างหน้า เพื่อนๆก็จะได้ track Automation มา2 track นะครับผม ทีนี้วิธีการใช้ของ Reaper เนี่ยให้กด Ctrl ครับ อย่างตอนเนี้ย เนี่ยมันจะมีคำว่า bypass เนี่ยเห็นไหมแปลว่ายังไม่ได้ใช้ ยังเป็นเสียง dry อยู่ ถ้าผมกด Ctrl ครับ กด Ctrl แล้วก็จิ้มลงไป เราก็จะได้จุดอย่างนี้มา เราก็ดันขึ้นครับ โอ้ไม่ใช่ดันลง <laughs> โทษที ดันลงเนี่ยจะหมายความว่าเอาครับ พอเราลอง play track ไปดู เห็นไหม เสียงตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า normal หมายความว่า channel clean เราทำงานอยู่ครับ จะเป็นเสียงคอรัสละ ผมสามารถเลื่อนตรงนี้ได้ด้วย เลื่อนตุ่มเนี้ยให้มันมาให้เอาตั้งแต่เคาะ hi-hat ครั้งแรกเลย สมมุติผมเล่นไปนะฮะ ว่าชวนเธอไปดูหนัง ว่าจะชวนเธอไปกินข้าว พอมาถึงท่อนนี้ใช่ไหมครับผม ผมอยากให้มันเป็นเสียงแตก สิ่งที่ผมต้องทำก็คือก็ต้องกด Ctrl ครับ แล้วก็จิ้มเข้าไป เพื่อปิดไม่ให้ใช้เสียง clean ถูกต้องไหม แล้วข้างล่าง ก็ track เนี้ยคือเสียงแตก ผมก็จะต้องกด Ctrl จิ้มเข้าไป แล้วก็ดันตรงนี้ลงมา เป็นการใช้เสียงแตก ถูกต้องไหม อ่ะ ดูใหม่นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนจากเสียง clean เป็นเสียงแตกให้นะฮะ play เหมือนเดิม ว่าจะชวนเธอไปดูหนัง ร้องก่อนอีก อาจจะเปลี่ยนเป็นเสียงแตกแล้วนะ ซึ่งเราสามารถมาปรับได้ครับ อย่างเสียง gate แตกเนี่ยผมจะเปิด noise gate เข้าไป ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เสียงมันไม่ดังเท่าไหร่ใช่ไหมครับ กับเหมือนตรงนี้มันจะมาช้าไป มันมาไม่ทัน ผมก็เลื่อนมา อ่ะ แล้วอันนี้ผมก็ให้มันมาชนกัน ให้มันเร็วขึ้น สมมุตินะ เห็นไหมครับผมดีมากๆเลยครับผม ต่อมาสมมุติผมอยากเพิ่มอีกเสียงหนึ่งเนี่ย ก็ได้ครับผมก็มากดที่ Effect เหมือนเดิม แล้วก็ add เข้ามาอีกอันหนึ่ง สมมติผมจะให้เสียงนี้เป็นเสียงโซโล่ที่มี delay นะ ผมก็เปิดขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ใช้ preset ที่ชื่อว่า USA Metal ท่อนโซโล่เนี่ยหลักๆเนี่ยเสียงกลางก็ต้องดังใช่ไหมอ่ะผมปรับเต็มเลย Master ก็เอาขึ้นมาอีก แล้วก็เปิด delay ด้วย โอ้เสียงต้องปิดตรงนี้ก่อนครับ อ๋อ มันยังเลื่อนไม่ได้ อ่ะ สมมุติว่าประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะ พอมาถึงท่อนประมาณตรง อ่ะ ประมาณตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ประมาณตรงนี้เป็นเสียงโซโล่ใช่ไหม อันดับแรกที่ต้องทำก็คือต้องไปตั้ง automation เหมือนเดิม คลิกตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ add อันใหม่เข้าไป bypass อันนี้ก็จะเป็นโซโล่ใช่ไหมครับผม กด Ctrl คลิกเข้าไปได้ตุ่มขึ้นมา เอาขึ้น ทุกคนต้องตั้งสติให้ดีนะ อันนี้คือลงเนี่ยคือเอาใช่ไหมเสียงแตก ก็ไม่รู้แหละว่าถึงท่อนไหนอะประมาณสักตรงนี้แล้วกันนะ ผมเข้าใจผิดอีกแล้ว โอ้ตาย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  ผมจะต้องทำอย่างนี้ครับ หมายความว่าพอมาถึงท่อนนี้เนี่ย ผมต้องเอาลงด้านนี้ต่างหาก ลงแปลว่าเอานะ อันนี้มันจะเป็นเสียงแตกที่2เห็นไหม ลงเนี่ยแปลว่าเอา อันนี้ก็แปลว่าเอา อันนี้ปิดเสียงคีน ต่อไปจะต้องมี delay นะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากๆเลย เพื่อนๆจะมาเซตเสียงไหนก็ ให้เรียบร้อยนะครับ มาปรับมาเปิด noise gate ต่างๆ เนี่ยอย่างเสียงโซโล่เนี่ย ผมก็สามารถลองผิดลองถูกได้ นี่ผมยังไม่ได้อัดเสียงเลย เห็นไหม ผมยังไม่ได้อัดเสียงอะไรลงไปเลย มันเป็นแค่เหมือนว่า ช่วงเวลาที่เราเล่นเนี่ยให้ใช้เอฟเฟกต์ตัวที่ 1 ปิดตัวที่ 1 อะไรอย่างเงี้ย เปิดตัวที่ 1 เปิดปิดสลับกันเนี่ย ต้องไป เซตค่าพวกนี้ให้ดีๆในเพลง พอเพื่อนๆทำเสร็จ 1 เพลง ก็จบเลย ไม่ต้องมาเหยียบเอฟเฟกต์ไม่ต้องมาวุ่นวาย แล้วก็มา ปรับทีหลังก็ได้ เพราะว่า VST เนี่ยมันเอาแค่เสียงสัญญาณได้เราไปครับผม จริงๆเสียงกีตาร์เราเป็น ก็คือเสียงเปล่าๆถูกต้องไหม เดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยผมจะมาลองทำ MIDI ดูนะ ให้มัน ดูว่ามันทำยังไง แต่เวอร์ชั่นของ Bias Effect ที่ผมมีเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่น ธรรมดาครับ Standard มันก็เลยยังไม่มี MIDI ในตัว แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีฟังก์ชัน MIDI ซ้อนของ Reaper ให้มาคุม preset ได้ ก็เดี๋ยวจะมาลองทำกันดูต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ